สาม ซีรีส์สุดปัง ที่ควรค่าต่อการดูแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก่อนที่จะไปชมกันนะคะว่ามีเรื่องไหนบ้าง เปรียวอยากมาบอกต่อแพ็คดูซีรีส์ดูหนังสุดคุ้ม AISPLAY Ultimate ที่ครบคุ้มราคาดีทำถึงเกินเบอร์ ดูได้ครบแบบหลากหลายแอปมาก แต่จะมีแอปไหนบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเปรียวมาบอกต่อท้ายคลิปค่ะ มากันที่เรื่องแรกนะคะ Light Shop เรื่องราวของร้านขายโคมไฟลึกลับที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่แท้จริงแล้วค่ะ ที่นี่คือจุดเชื่อมระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตุย เรื่องนี้นะทั้งตื่นเต้นลุ้นแล้วก็น่าค้นหาสุดๆค่ะ สอง. การุณยฆาต ซีรีส์วายแนวสืบสวนสอบสวนที่ได้ต่อกับเจเจมาเป็นพระนายค่ะ บอกเลยว่าคู่นี้เกินฝันมากแล้วเคมีดีสุดๆ เรื่องราวของแพทย์หนุ่มนะคะ ที่ถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกรกับคุณตำรวจค่ะ ที่ต้องเลือกระหว่างความรักและความถูกต้อง สาม. Dune Prophecy ซีรีส์ไซไฟสุดอลังการหนึ่งในจักรวาลของ Dune กับเรื่องราว หมื่น ปีก่อนยุคพออาทิเดส นี่คือเกมแห่งอำนาจ การเมือง และการค้นพบพลังลึกลับค่ะ อ่ะ ใครที่เป็นคอซีรีส์แบบเปรียวนะคะ เปรียวแนะนำเลยว่า AISPLAY Ultimate คือตอบโจทย์สุดๆ ดูหนังสุดคุ้ม ดูได้ชัดแบบ โฟร์เค หรือ Full HD เลย ระบบเสียงก็เลิศ ดูได้ทั้ง Netflix Max Disney Plus Hotstar iQIYI Viu WeTV และยังดูช่องพรีเมียม เช่น HBO HBO Hit Cartoon Network ซี เอ็น เอ็น บน AISPLAY ได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเองค่ะ